ถ้าคุณเชื่อว่าความตายคือจุดจบ คุณคิดผิด ในเมืองใหญ่ที่แสงสีฉูดฉาดกลบความมืดมิดนัท หนุ่มออฟฟิศผู้ใช้ชีวิตเร่งรีบ เขาไม่เคยสนใจศีลธรรม จ้องแต่จะเอาเปรียบผู้อื่น โกหกเจ้านาย ยักยอกเงินบริษัท แม้กระทั่งนอกใจแฟนสาวที่คบกันมานาน คืนหนึ่ง ขณะที่นัทกำลังขับรถกลับบ้านหลังปาร์ตี้กับเพื่อนร่วมงาน ถนนที่เคยพลุกพล่านกลับเงียบสงัด ไฟถนนกระพริบถี่ๆ เหมือนมีใครกำลังส่งสัญญาณเตือน ทันใดนั้นเอง ร่างเงาสีดำทมิฬปรากฏขึ้นตรงหน้า นัทหักหลบอย่างกระทันหันรถเสียหลักพุ่งชนเข้ากับต้นไม้ใหญ่ สติสุดท้ายของนัทดับวูบไป ก่อนจะรู้สึกตัวอีกครั้งในที่ไม่คุ้นเคย มันมืดมิด เย็นยะเยือก และเต็มไปด้วยเสียงกรีดร้องโหยหวน เขาพยายามลุกขึ้น แต่ก็พบว่าตัวเองถูกตรึงอยู่กับพื้นด้วยโซ่ตรวน เบื้องหน้าของนัทปรากฏร่างสูงใหญ่ ใบหน้าบิดเบี้ยวคล้ายปีศาจ มันหัวเราะเสียงดังก้องกังวาน ยินดีต้อนรับสู่นรกขุมที่หนึ่งสำหรับผู้ที่ละเมิดศีลข้อหนึ่ง ปาณาติบาต นัทพยายามดิ้นรน แต่ก็ไร้ประโยชน์ ปีศาจร้ายสยะยิ้ม เจ้าเคยฆ่าสัตว์ตัดชีวิตเพื่อความสนุกสนาน เคยทำแท้งเพราะไม่ต้องการรับผิดชอบ บาปของเจ้ามากมายนัก จากนั้นปีศาจก็เริ่มทรมานนัทด้วยวิธีต่างๆ นานา เสียงกรีดร้องของนัทดังระงมไปทั่วขุมนรกอันมืดมิด แต่ไม่มีใครได้ยิน ไม่มีใครช่วยเขาได้ นรกขุมที่หนึ่งแห่งนี้เป็นเพียงจุดเริ่มต้นของความทรมาน อันไม่มีที่สิ้นสุดสำหรับนัท เขาจะต้องชดใช้กรรมที่ก่อไว้อย่างแสนสาหัส ถ้าคุณยังเก็ตแห่งกรรม อย่าลืมกดติดตาม จะได้ไม่พลาดเรื่องราวจากขุมนรกอื่นๆ